ฮัลโหลสวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับวันนี้ผมมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเคยมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลยครับนี่เลยครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่คืออะไรให้เพื่อนๆทายก่อนติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแข็งเหมือนยางรถยนต์เลยครับเพื่อนๆเนี่ยฮะเคาะดังป๊กป๊กโยนลงพื้นก็ไม่แตก ที่บ้านท่านใดมี ฟังดีๆนะครับที่บ้านท่านใดมีอาจจะรับเงินล้านได้นะเพื่อนๆเฉลยเลยที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูในวันนี้คือกระเพาะปลาเก่าเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆหลายคนน่ะอาจจะสงสัยว่าเขารับซื้อกระเพาะปลาเก่าไปทำอะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาชี้แจงแถลงไขให้เพื่อนๆฟังว่ากระเพาะปลาเก่าเนี่ยมีราคายังไงแล้วผมรับซื้ออย่างไรบ้าง นี่ครับมีหลากหลายสายพันธุ์เลยต้องบอกเพื่อนๆเลยนะนี่อย่างเงี้ยมีราคามีตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านต้องบอกเพื่อนๆเลยนะบางตัวถึงหลักล้านเลยนะท่านใดมีเนี่ยส่งรูปมาประเมินราคากับผมได้ไม่ขายไม่เป็นไรให้รู้มูลค่าของกระเพาะปลาชิ้นนั้นไว้ครับ ระวังนะเพื่อนๆต้องระวังนะเก็บไม่ดีอาจจะเป็นอย่างนี้ได้อยู่ไหนเอ่ยนี่ครับเก็บไม่ดีอาจจะเป็นอย่างนี้ได้ตัวเนี้ยขายได้ตัวหนึ่งประมาณ 50,000 ถึง 100,000 บาทแต่ถ้าเกิดหนูกัดต้องบอกเพื่อนๆเลยนะอันเนี้ยเป็นร่องรอยของหนูกัด หนูกัดแบบนี้ก็ยังขายได้นะเพื่อนๆแต่ไม่แพงต้องบอกเลยนะหนูกัดแบบนี้ก็ขายได้แต่ราคายังไม่แพงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ากระเพาะปลาที่ผมพูดมาเนี่ยมีหน้าตาเป็นอย่างไรแล้วผมรับซื้อราคาอย่างไรบ้างไปดูกันเลยครับสักครู่ยูฮู กระเพาะปลาร้อนๆมาแล้วจ้าเอ้ยไม่ใช่นี่ไม่ใช่กระเพาะปลาที่เรากินกันนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆเลยเพื่อนๆต้องทำความรู้จักกับกระเพาะปลาก่อนกระเพาะปลาพวกนี้เป็นถุงลมต้องบอกนะเป็นถุงลมของปลาน้ำลึก เป็นปลาทะเลน้ำลึกใช่เดี๋ยวนี้กระเพาะปลาพวกนี้ก็อยู่ในยุคประมาณ30ปี50ปี70ปีบางตัวถึง100ปีถึง150ปีต้องบอกเพื่อนๆเลยนะ มีราคานะครับเพื่อนๆแล้วกระเพาะปลาเพื่อนๆหลายท่านเนี่ยสงสัยว่าเขานิยมเอาไว้ทำอะไรเขานิยมมอบให้เป็นพวกของขวัญในวันแต่งงานเพราะคนจีนเนี่ยมีความเชื่อในเรื่องบำรุงเลือดบำรุงลูกเนี่ยครับลูกที่จะเกิดมาก็จะต้มกระเพาะปลาเนี่ยให้กินในงานวันมงคลบ้างอะไรบ้างกระเพาะปลาพวกนี้จึงตกอยู่ตามบ้านหลงเหลือตามบ้านบอกเพื่อนๆเลยนะท่านใดมีลักษณะคล้ายๆแบบนี้แล้วไม่กิน ถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูได้นะเดี๋ยวผมประเมินราคาให้ไม่ขายไม่เป็นไรนะครับท่านจะได้รู้มูลค่าไว้ของกระเพาะปลามีหลากหลายสายพันธุ์นะเพื่อนๆต้องบอกเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกระเพาะปลาแบบถูกก่อน อันนี้คือกระเพาะปลาแบบถูกเนี่ยครับต้องบอกเพื่อนๆเลยนะอันนี้เราก็ยังพบเห็นได้ทั่วไป5ปีถึง10ปีอย่างเงี้ยโลนึงก็อยู่ประมาณ 7-8,000 บาท อันนี้เราขยับมาเรื่อยๆ เราขยับมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเพาะปลาอย่างนี้ก็ตกโลหนึ่งประมาณ 10,000 บาทกระเพาะปลาต้องบอกเพื่อนๆนะขึ้นอยู่กับไซส์ขึ้นอยู่กับขนาดนะเพื่อนๆขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ขึ้นอยู่กับไซส์ขึ้นอยู่กับขนาด อันนี้ก็จะเป็นกระเพาะปลาแผ่น อย่างนี้ก็มีราคานะเพื่อนๆโล 15,000 ถึง 20,000 บางชิ้นบางแผ่นเนี่ยต้องบอกเพื่อนๆเลยนะมีราคาเดี๋ยวผมหยิบให้ดูก่อนอันไหนที่หยิบง่าย หาก่อนนี่ครับถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาจะเรียกคนจีนจะเรียกว่ากิมป้างอย่างเงี้ยก็จะมีราคาเพื่อนๆเนี่ยฮะแต่อันเนี้ยจะเป็นตัวเล็กเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้ก็คือหู อันเนี้ยจะเป็นตัวเล็กราคาจะยังไม่แพง แต่ถ้าเกิดเป็นตัวใหญ่ไซส์ใหญ่บางตัวตัวเป็นล้านนะเพื่อนๆส่งรูปมาให้ผมดูได้ เนี่ยครับแบบนี้ เรามาดูแบบนี้เนี่ยกระเพาะปลาที่มีลักษณะที่ดีคือต้องเป็นลักษณะแบบหูหม้อเพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ยฮะลักษณะแบบหูหม้อเนี่ยครับเนี่ยฮะจะมีหนวด2เส้นแต่อันเนี้ยก็ยังไม่แพงเพราะนำพันธุ์แบบธรรมดาเนี่ยมาตัดแต่งหัวเพื่อให้เป็นแบบ ชนิดมีราคาเพราะคนบางคนเนี่ยไม่ชอบแบบนี้แต่ถ้าลักษณะแบบนี้ท่านใดมีนะเพื่อนๆส่งรูปมาให้ผมดูนะโลหนึ่ง50,000ถึง 500,000นะต้องบอกเพื่อนๆเลยนะไซส์เนี้ยโลหนึ่ง50,000ถึง100,000โลหนึ่ง50,000ถึง500,000แต่ถ้าเกิดไซส์ใหญ่ใครมีไซส์ใหญ่เนี่ยตัวหนึ่งเป็นล้านผมก็ซื้อนะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านใดเนี่ย มีถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูหรือนำมาให้ผมดูได้ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่าน นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกระเพาะปลาแบบที่หั่นแล้วต้องบอกนะอันเนี้ยเป็นแบบที่หั่นแล้วเตรียมต้มกิน นี่ครับผมก็ได้ซื้อจากเพื่อนๆมาเนี่ยแหละเพื่อนๆก็ได้นำมาแบ่งขายใครมีแล้วไม่ต้มกินก็นำมาขายหั่นแล้วแบบนี้ผมก็ซื้อนะเนี่ยกระเพาะปลาที่หั่นแล้วแบบเนี้ย ผมก็ซื้อเนี่ยครับใครมีนำมาขายผมได้ระวังนะเพื่อนๆมีของปลอมนะมีของปลอมเป็นจำนวนมากนะครับเพื่อนๆต้องแจ้งเพื่อนๆเลยนะท่านใดจะซื้อเนี่ย ต้องหาร้านแบบที่มั่นใจเลยนะ ส่วนมากเนี่ยผมบอกเลยสายตรงเนี่ยขายคนจีนไม่ได้ขายคนไทยเพราะคนไทยเนี่ยไม่นิยมทานต้องบอกเลยนะตุ๋นกันเป็นวันเลยนะเพื่อนๆเนี่ยแข็งมากเดี๋ยวผมโยนให้เพื่อนๆดูนี่ตัวนี้ตัวแพงเลย เนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยฮะมีลักษณะความแข็ง ทุกชิ้นครับเพื่อนๆลักษณะความแข็งเหมือนยางรถยนต์ แต่มีเส้นเลือดเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยฮะส่องให้ดูเนี่ยครับกระเพาะปลาต้องมีพวกเส้นเลือดนะครับเพื่อนๆดูฮะเนี่ยครับลวดลายของแต่ละตัวเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับลวดลายของแต่ละตัวเนี่ย เนี่ยฮะ เนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ยกระเพาะปลามีเอาหนังหมูมาทำก็มีนะเพื่อนๆระวังนะครับต้องใครที่มีกระเพาะปลาเนี่ยแล้วไม่ขาย ไม่กินต้องบอกไม่กินเก็บให้ดีนะระวังจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆตัวนี้ขายได้ตัวหนึ่งเกือบแสน เนี่ยแต่เพื่อนๆเห็นไหมครับลักษณะเหมือนหูหม้อแบบที่ผมบอกตัวหนึ่งเกือบแสนแต่ ตัวนี้เขาแขวนไว้แล้วหนูแทะ เพื่อนๆเห็นร่องรอยของหนูแทะไหมครับเนี่ยฮะหนูแทะโอ้โห เนี่ยครับเนี่ย ซื้อมา2ตัวโหเสียดายมากถ้างั้นเนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้น่าจะขายได้ประมาณแสนกว่าบาท เนี่ยฮะผมก็รับซื้ออยู่ประมาณ100,000ขาย110,000อะไรประมาณนี้ครับกำไรประมาณ 10% นะเพื่อนๆเนี่ยครับใครมีนะอย่าทิ้งไว้แบบนี้นะแบบนี้เสียดายเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะอย่าลืมนะครับใครมีกระเพาะปลาเก่าเนี่ย ไม่กินไม่ต้มกิน นำมาขายผมยินดีรับซื้อนะครับในราคาที่ยุติธรรมสายตรงเลยนะต้องบอกเพื่อนๆเลยนะผมขายกับคนจีนโดยตรงที่นำไปปรุงเป็นยานำไปขายเป็นยานะต้องบอกเลยนะว่าผมซื้อในราคาที่มาตรฐานที่สุด ต้องบอกเพื่อนๆเลยใครอยากจะมาเที่ยวชมที่ร้านเนี่ยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านย้ำกับเพื่อนๆอีกครั้งนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่าน ใครมีกระเพาะปลาเก่าเนี่ยนำมาขายได้ถ้วยหนึ่งเนี่ยผมบอกเพื่อนๆเลยนะถ้วยหนึ่งเนี่ยบางถ้วยเนี่ยตัวแพงๆเนี่ยถ้วยหนึ่ง50,000ถึง100,000นะถ้ากิโลละเป็นล้านเนี่ยนำมาขายเนี่ยนำมาหั่นเป็นถ้วยเนี่ยผมว่าถ้วยหนึ่งเนี่ย ผมว่าน่าจะประมาณถ้วยหนึ่ง100,000 บาทอ่ะ50,000มีแน่ เพราะถ้วยหนึ่งเนี่ยผมบอกเพื่อนๆเลยนะเขาก็จะใส่ประมาณ 6-7 ชิ้นเนี่ยแค่เนี้ย เนี่ยแค่เนี้ยแต่เพื่อนๆกิโลหรือตัวละเป็นล้านนะต้องบอกเพื่อนๆเลยนะกิโลหรือตัวละเป็นล้านเนี่ยครับใครมีสายพันธุ์ดีๆเนี่ยติดต่อผมมาได้เลย ที่อยู่นะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านหรือ add ID Line ตามหน้าจอเลยนะเพื่อนๆผมรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องกระเบื้องลายคามกระเพาะปลาโสมเก่าเหล้าเก่าโอ้โหของเก่าของสะสมทุกชนิดเลยครับเพื่อนๆใครมีนำมาขายผมได้ที่ร้าน ไปแล้วครับวันนี้แบบผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายไปกินกระเพาะปลาก่อนกระเพาะปลามาแล้วจ้า